Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
กลับมาพบกันใหม่ในรายการ Theory of Love ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบทุกวันพุธทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะ
อืม
อี พี นี้จริงๆแล้วออมเขียนชื่อหัวข้อว่าอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม
อืม
เพราะอะไรถึงอ่อยแต่ไม่คบ พี่เคยได้ยินเพลงนี้ป่ะอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม
<chuckles>
แล้วเด็กๆออมแบบ เฮ้ยเข้าใจคิด เออ
อา
<laughs> อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไมอ่ะ
อา
เออ คือ
โบราณมากเลยนะ
โบราณมากแต่มันติดหูไง
<chuckles> เออๆ ๆ
นี่นี่คือออมนึกหน้าคนร้องไม่ออกเลยนะ
เออ
แต่มันแบบอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไมแล้วมันอยู่ในหัว
<laughs>
พอคิด <laughs> พอคิดชื่อรายการนี้ทำทำสคริปต์ก็ เออ มันคืออยู่ดีๆมาทำให้รักทำไมวะ
อะฮะ
เออ
เฮ้ย ต่อไปเราน่าจะมีการร้องเพลงก่อน เข้า <chuckles>
<laughs> เหรอ ต้องถามคุณผู้ฟังอะว่าเคยเจอปัญหานี้มั้งไหม
อะฮะ
มันจะคล้ายๆคนคุย แต่มันจะจางกว่านั้นน่ะ
อืม
คือคุยทุกวันแต่ถามว่าเป็นอะไรกัน ไม่มีคำตอบ
อืม
อืม เจอกันยากมาก จะนัดเจอเนี่ยยากมากๆ เว้นแต่โอเค ฉันและเธอจะไปทำงานที่เกสรเลิกใกล้ๆกัน
อืม อือฮึ
หรือเราเลิกสามโมงเขาเลิกสี่โมงแล้วเราต้องมานั่งรออ่ะ
อืม
เออ หรือว่าเป็นการเจอกันที่มีเรื่องเพศมาเกี่ยว
อื
อ่าหรือว่าพอบีบเรื่องสถานะมากๆหายว่ะ
ม อา
กับอีกอย่างนึงคือทานข้าวยังครับ พอพิมพ์กลับไปว่าทานแล้วค่ะ อ่าน ไม่ตอบ
<chuckles>
หายไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราหายไปจริงๆขึ้นมาแบบสามสี่วันห้าวัน มันกลับมาอีกแหละ
อา
เป็นยังไงบ้างครับทานข้าวยัง
อา อา ทักครับ <chuckles>
เออทักครับทักครับแบบ อันนี้ไม่ได้ทักอันนี้คุยแล้ว แต่คุยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาใช้คำว่าเป็นแบบเป็นการ
<chuckles>
abuse ทางทางความรู้สึกอะ
อา
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับเขาดีอะงั้นเดี๋ยวจะมาขยายให้ฟังกันค่ะ
อืม ครับ
โดยเอาข้อมูลมาจากศาสตรารองศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาและการพัฒนามนุษย์มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสเตทนะคะ ชื่อว่าอาจารย์เคลลี่แคมเบล
อืม
เขาบอกว่าไอ้สภาวะการเตาะการหยอดออนไลน์ที่มันไร้ความคืบหน้าอันเนี้ยมันเรียกว่า bread breadcrumbing
อืม
คือทิ้งเศษขนมปังไอการมาแบบกินข้าวยังครับเนี่ยคือแค่เศษขนมปัง
อืม อา อะฮะ
ประมาณคือมันไม่ใหญ่นะว่าง่ายมันทิ้งไว้เล็กๆๆๆๆแต่ทิ้งให้เรากินทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆให้เดินตาม
อา ๆๆ ให้เดินตาม อา มันเป็นนิทานเนาะ
คือ
เหมือนแบบเป็นไอ้
มันมาจากนิทาน
ไอ้ ชื่ออะไรอะ ที่เป็นเด็ก
เกรเซลกับเฮนเทลเฮ้
เออ สมแล้วสมแล้วครับที่เป็นนักภาษาศาสตร์
อ่านเยอะแหละเด็กๆวรรณคดี
อา วรรณคดี
ภาษาศาสตร์มันจะเป็นเรื่อง phonetic
อาๆ
เออ
<chuckles>
แต่ว่าแบบฉันก็ต้องจำเรื่องคณิตศาสตร์ให้ได้นะเพราะฉันต้องมาอธิบายเรื่องค่า variance ให้คุณเนี่ย
<chuckles>
เออ อาการมันก็จะมีคล้ายๆกันนอกจากไอ้คุยไม่ไอ้ตอบตอบเดี๋ยวตอบเดี๋ยวไม่ตอบเนี่ยนะเขาใช้คำว่าเขาสนใจเราน้อยกว่าที่เราสนใจเขาเสมอ
อะฮะ
เออเนี่ยเอเมื่อกี้กินข้าวยังครับทานแล้วค่ะแล้วทานยังคะ
อา
เงียบ อีกสองวันถึงกลับมาตอบว่า
อืม
ทำอะไรอยู่ครับ
<chuckles>
แล้วจะเปลี่ยนเรื่องไปเลย
อา
เขาบอกเป็น character ของพวกนี้ด้วยนะคือ
อ้าวเหรอ
จะไม่ declare อันที่แล้วเว้ย
อ๋อ
แล้วจะไม่ declare การหายไปของตัวเองด้วยนะ
โอเค อา อยู่กับปัจจุบันขณะ
เออ อยู่กับปัจจุบันมากชนิดที่ถามกูแล้วกูตอบไม่ทัน มึงก็กลับมาเปลี่ยนเรื่องไปเลย นะ
อา
ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะมีอารมณ์คุยคุยไปเรื่อยๆแล้ว นัดกันดิบดีแล้วมาไม่ได้ด้วยเหตุผลแปลกๆไม่ใช่แปลกๆสิต้องใหม่พูดใหม่เหตุผลที่เราเถียงไม่ได้อะ
อืม อืม
เออแล้วก็โอเคนัดล่มไป
อืม
ไอ้ครั้นจะได้เจอ ก็จะเป็นเรื่องแบบมาหาอะไรได้ไหม
อืม
อ่ะจะเป็นเรื่องที่เขาสะดวกมากจริงๆหรือมีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยว
อืม
เออแต่ก็จะไม่ใช่การไปกินข้าวดูหนังกันแบบนั้นน่ะหรือถ้าใช่ก็คือโอ้โหต้อง
อือฮึ
timing ใกล้กันมากๆถึงได้กินข้าวด้วยกันแบบนี้เป็นต้นนะคะเราไม่เคยรู้เลยว่าเรายืนตรงไหนในชีวิตเขา
อืม อือฮึ อืม
ก็อย่างที่บอกว่าคุยกันตลอดไม่หายไปค่ะ
อือฮึ
แต่ไม่รู้เลยว่ามันจะจบตรงไหน
อืม
ไม่มีสถานะถามไปก็ไม่เคยได้คำตอบ
อืม
เออหรือว่าดูดูกันไปก่อน
ครับ
ซึ่งจริงๆดูดูกันไปดูดูกันไปก่อนเนี่ยมันก็คือไม่มีคำตอบนั่นแหละค่ะ
<chuckles>
เขายังไม่ได้ตอบว่าเป็นอะไรเนาะ
อา
เดี๋ยวอบอุ่นเดี๋ยวเย็นชา
อา
อบอุ่นคือมีการให้ความหวัง
อืม
คิดทงคิดถึงต้องมี
อืม
เขาพูดเลยว่าคุณศาสตราจารย์เคลลี่เนี่ยเขาใช้คำว่ามันมี romantic element
อืม
คือพูดอะไรที่มันไม่ใช่เพื่อนอะ
อืม
คิดถึงนะครับเป็นห่วงนะครับต่างๆอ่ะแต่พอไอ้ครั้นเราจะเข้าไปใกล้กว่านั้นก็ก็ไม่ได้มี
อืม
react อะไรกลับมา
อือฮึ
กลายเป็นความเย็นชากลับมางงๆ hot and cold ไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะไม่ค่อยอธิบายหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวค่ะ
อือฮึ
เออบางทีคุยมาตั้งนานก็รู้แค่ชื่อเล่นกับบ้าน
อืม
ทำงานอะไรก็ตอบออฟฟิศครับ เออไม่ไม่รู้ไม่รู้เป็นอย่างออมกันปะเวลาแบบว่าในช่วงที่คุยกับผู้ชายจะอย่างเงี้ย
<chuckles> อะฮะ
ใครตอบออฟฟิศออมจะถามต่อว่าเกี่ยวกับอะไร
<chuckles> ทำไมออฟฟิศ
เออทำงานออฟฟิศกูก็ทำอันนั้น <laughs> เออมันมันเหมือนกันไหมล่ะทำงานออฟฟิศอยู่อยู่อะไรอะอยู่สำนักงานเขตราชเทวีกับทำงานออฟฟิศช่องสามเหมือนกันไหมล่ะ
<chuckles> อือฮึ
เออก็ทำไมไม่พูดให้มันรู้เรื่องวะ
อือฮึ
เอออันนี้เขาจะเขาจะเหมือนรู้แค่ว่าอ๋อชื่อต้อมทำงานออฟฟิศ
อืม
แล้วก็ไม่รู้อะไรไปมากกว่านั้น
อืม
ประกอบกับไอการไม่อธิบายคือที่ออมพูดเมื่อกี้คือกินอะไรยังครับถามไอ้วันกลับบ้านยังครับ <laughs> ไม่สานต่อเลยไม่คุยให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่คุยทุกวันนะ
<chuckles> อา
เอออย่างน้อยก็วันเว้นวันไม่หายไป
อา คล้าย ๆเป็นอัลไซเมอร์
อืม เหมือนมันขาดขาดอะนะ
<chuckles>
ก็เลยต้องถามพี่ปีว่าอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไมวะ
โอ้โฮ
เออมันมันมีอะไรไหม
อา ก็
ให้พี่ปีตอบทางวิวัฒนาการก่อน
อืม ก็ในทางวิวัฒนาการแล้วนะ คือถ้าพูด พูดถึงผู้หญิงผู้ชาย ผมเชื่อว่ามัน เรื่อง เรื่องการ breadcrumbing หรือว่า
มันจะมี objective ต่างกันนะคะ
อ่า หรือแบบการอ่อยเนี่ย มันน่าจะไม่ได้เหมือนกันเสียทีเดียว คือผมเชื่อว่าผู้ชายอ่อยเนี่ย ต้องการมีเพศสัมพันธ์ แต่อาจจะไม่ได้ต้องการมีความสัมพันธ์แบบจริงจัง ในขณะที่ผู้หญิงอ่อยเนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะไม่มีเพศสัมพันธ์นะครับคือผู้หญิงอ่อยส่วนใหญ่ก็จะอาจจะ หาผู้ชาย เชื่อว่าอย่างนั้นนะ อาจจะหาผู้ที่ดี แบบหาเผื่อเลือกไว้ครับแล้วทีนี้ก็โอเคเจอคนที่ดีเราก็โอเคเป็นคนนี้ละกันแล้วก็จะได้แบบมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่ผู้ชายเนี่ยถ้าอ่อยเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ต้องไม่ได้มี objective เพื่อสิ่งนั้นนะครับ สาเหตุที่ผู้ชายอ่อยเพื่อมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็เพราะว่าในทางวิวัฒนาการเนี่ยผู้ชายเนี่ยมีความสามารถในการมีลูกที่ไม่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามีเพศสัมพันธ์มากที่สุดเนี่ยก็เลยเป็นประโยชน์กับผู้ชายเพราะว่ายิ่งมีเพศสัมพันธ์เท่าไหร่ก็จะยิ่งก็ยิ่งมีลูกมากเท่านั้นอันนี้คือพูดถึงอดีตที่เราไม่มีการคุมกำเนิดไม่มีถุงยางอะไรอย่างเงี้ยนะการมีเพศสัมพันธ์ก็เท่ากับการมีลูกนะครับในขณะที่ผู้หญิงอ่ะไม่ได้มีความความสามารถแบบเดียวกันเนาะก็คือผู้หญิงต่อให้เธอมีเพศสัมพันธ์กับคนสิบคนพร้อมกันเนี่ยเธอก็ไม่ได้ท้องลูกสิบคนพร้อมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงจริงๆแล้วคือเขาต้องการคนที่ดีที่สุดแข็งแรงที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
คนที่มีความสามารถในการที่จะดูแลเธอและลูกในท้องได้อันนี้คือสิ่งที่ ผู้หญิงต้องการนะครับ ก็จริงๆอีกสาเหตุ ที่ผมคิดว่าซึ่งซึ่งอันตะเกียก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ผู้หญิงและผู้ชายอ่อยเนาะคือผู้หญิงก็คืออ่อยเพราะว่าเขากำลังหาคนที่ ที่ฟิตที่สุดสำหรับเขาส่วนผู้ชายก็คืออ่อยเพื่อหาการสืบพันธุ์ที่มากที่สุดสำหรับเขานะครับ จริงๆอีกสาเหตุหนึ่ง ที่อาจจะทำให้ผู้หญิงมักจะเป็นฝ่ายอ่อยผมผมเชื่อว่าคำว่าอ่อยนะมันมักจะไปผูกกับผู้หญิงมากกว่านะในในโดย general sense แล้วอะ
จริงๆมันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะแต่ออมว่าออมมองว่า
เออ
objective มันจะไม่เหมือนกันมากกว่า
เออแต่ว่าไม่อันนี้ผมไม่รู้นะใน
อืม
มันเหมือนแบบถ้าสมัยก่อนอะคำว่าอ่อยอะมันจะแบบเหมือนเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคผมคิดว่ามีมีได้สองอย่างแต่ว่าประเด็นคือ ในเรื่องนี้มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ใช่ความผิดของผู้หญิงก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วตัวผู้ชายเนี่ย เอ่อมักจะมี perception แบบเข้าข้างตัวเองอ่ะเป็นเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว
อ่าถ้ามองกลับกันว่าเรียกว่าคนที่ทิ้ง breadcrumbing เป็นเป็นผู้หญิงขึ้นมา พี่ปีอยากจะมองพี่ปีอยากให้ลองมองว่าหรือผู้ชายมันจะคิดไปเองว่าเขา
อืม อ่า
อะไรกับเราอะเนาะอืม
ใช่เพราะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าอย่างผู้ชายครับที่เราว่าโอเคผู้ชายเนี่ยมีความสามารถในการมีมีเพศสัมพันธ์เท่าไหร่ก็ยิ่งมีลูกได้เยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางธรรมชาติของเขาอ่ะเขาจะพยายามไม่พลาดโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์ เลย ก็คือแบบด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเห็นสัญญาณต่างๆเนี่ยเขาจะพยายาม
ตีความเข้าข้างตัวเองไปหมด
อย่า อย่าได้ judgment อย่างนั้นสิ <laughs> อย่าจัดนะอย่าจัด อ่าก็ประมาณนั้นก็คือเขาพยายามจะตีความเพื่อให้อันนี้อาจจะเป็นจิตใต้สำนึกนะไม่ใช่เขาอาจจะไม่ได้แบบ
เขาไม่รู้ตัวหรอกอืม
อ่าแต่ว่าพอแบบเช่นผู้หญิงร้อยคนยิ้มให้อ่ะ คือเขาก็จะคิดว่าผู้หญิงทั้งร้อยคนอ่ะชอบเขาซึ่งจริงมันอาจจะมีแค่ผู้หญิงแค่คนเดียวก็ได้ที่ชอบเขาจริงๆก็เลยยิ้มให้ฮะคนอื่นอาจจะเพราะยิ้มให้เฉยๆเนี่ยแต่การที่ถ้าเขาสมมติว่าเขาชอบทุกคนอ่ะผู้หญิงร้อยคนเนี่ยเขาก็จะไม่พลาดผู้หญิงหนึ่งคนนั้น อ่าถูกปะก็คือเขาจีบทั้งร้อยคนอย่างน้อยหนึ่งคนได้ก็ยังดีวะก็อย่างน้อยก็ได้ได้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่
อืม
ที่อยู่ในเอ่อเขาเรียกเป็น perception ของผู้ชาย เรียกว่าเป็น perception ผิดๆที่ มีมาเนิ่นนานแล้วนะสมัยก่อนนะ ด้วยเหตุนี้บางทีผู้หญิงอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดปกติเลยเธอก็ไม่ได้มีความพยายามที่จะอ่อยอะไรเลยด้วยนะครับเธออาจจะแค่ friendly เป็นคนที่มีมิตรมีความเป็นมิตรต่อทุกๆคน ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่กลายเป็นผู้ชายอาจจะเข้าใจผิดเอง
อืม
แบบอ่าเช่นแบบเอ้ยเธอคนนั้นแบบเออเขายิ้มให้ฉันนะวันนั้นอ่ะฉัน
หรือเขาอาจจะแค่ทักมาแบบ
อ่า
กินข้าวยังคะ แต่เขาก็ทักอย่างนี้กับทุกคนสมมตินะ
อ่าฮะ
อืม
แล้วพอสุดท้ายเอาก็ผู้ชายก็หลงคิดว่าเขาชอบก็เลยแบบอ่ะงั้นฉันก็ไปจีบแล้วกันพอจีบเสร็จปรากฏผู้หญิงไม่ได้ชอบ
อืม
ก็กลายเป็นว่าอ้าวอีนี่อ่อยกู อะไรอย่างเงี้ยไปพูดกับคนอื่นว่าอย่างงี้ว่าเออเขาคนนี้อ่อยเพราะว่าแบบคนนี้ยิ้มให้คนนี้ทักมาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆคือผู้หญิงอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นเลยก็ได้อะไรเงี้ยเนาะก็มันก็เลยแบบลงเอยด้วยประมาณนี้ว่าเออมันมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างนี้ได้เช่นกันนะโดยที่ไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะครับอืม
อืม อืม
อีกอันนึงคือเรื่องที่ที่คนอยากจะอ่อยอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องของความภูมิใจในตัวเองบางคนเป็นแบบคล้ายๆถ้าได้อ่อยได้มีคนมาชอบเยอะ เนาะจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบภาคภูมิใจ รู้สึกว่าเออแบบบางทีก็ฉันแน่ฉันเจ๋งฉันเก่งฉันอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็แบบเออเฮ้ยแล้วทำไมทำไมคนต้องแบบทำไมต้องรู้สึกงั้นด้วยวะอะไรเงี้ยทำไมเราต้องรู้สึกว่าไอ้ความภาคภูมิใจมันมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยก็คือจะต้องบอกว่าคือการเป็นคนที่ถูกรักครับ
<chuckles> อยากเป็นสักแค่ใครสักคนที่มีความหมายว่ะ
มัน <laughs>
เออ
ประมาณนี้มันมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนะคาดหวังอยู่แล้ว
อืม
ชอบอยู่แล้วแล้วก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วแต่ว่าวิธีการของการได้มาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็แบบทำงานเก่งเพื่อให้มีคนยอมรับก็เป็นวิธีนึงบางคนก็ตามใจคนอื่นเพื่อให้คนยอมรับอะไรเงี้ยบางคนก็เอาของไปให้อะไรเงี้ยนะ
อืม
ซึ่งการที่แบบมีคนมาชอบเราหลายคนมันก็รู้มันก็ได้ความมันก็ได้ feeling ประมาณนั้นเหมือนกัน ซึ่งไอ้ feeling ประมาณเนี้ยความ feeling ที่ว่าเกิดความภาคภูมิใจอะครับมันก็คล้ายๆกับการยอมรับเนี่ยแหละก็คือมันจะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ตลอดคือมันไม่ใช่ว่าสมมติอะเราเป็นแบบ เราวิ่งได้เร็วอะ ก เละ วิ่งเร็วกว่า Usain Bolt อีก แต่ว่าเราอยู่คนเดียว
ไม่ได้แข่งอ่ะ
เออ
ไม่ได้มีไม่ได้มีวัดกับใครแล้วก็ไม่ได้มีใครมากอรี่ว่าเฮ้ยวิ่งเร็วกว่ายูเซนโบลต์เนี่ย
เออ อา ในโลกนี้มีคนเดียว เราก็คงไม่ได้รู้สึกว่าภูมิใจอะไรอะ แบบ เออ เฮ้ยฉัน
ยูเซนโบลต์
ฉันวิ่งได้ เก้า วิเว้ย แบบเร็วกว่า Usain Bolt แล้ว แล้วไง แบบ ก็แล้วไง ใช่เปล่า แต่ว่าถ้าเราแบบ ถ้าเราอยู่กับคนอื่น ๆ แล้ว โอ้โฮ แบบอันนี้มันแบบเร็วกว่า Usain Bolt เว้ยอะไรเงี้ย
เอาจริงๆถ้าเราอยู่คนเดียวโลกนี้ก็ไม่มียูเซนโบลต์หรอกค่ะ
เออ <chuckles>
ใช่ไหมมันก็จะไม่มีการมาแข่งวิ่งกันว่าไม่มีโอลิมปิกตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ำเนาะ
อะฮะ อา
คือมันพี่ปีเคยพูดคำประมาณว่าให้ความพอใจมันคือเรื่องของคนอื่นประมาณนึงเหมือนกัน
ใช่ ๆ
แล้ว self-esteem ของเราทุกวันนี้มันเกิดมาจากพ่อแม่ให้อะไรเรามา
อืม
อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เออซึ่งมันก็ถูกเอามาใช้กับความรักในมุมนี้ด้วย
อืม บางคนก็ ก็ใช้อันเนี้ยไปเติมตัวเองครับผม
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้
นอกจากนี้ก็คือเขาอินสีเขียวค่ะ
อืม
การมีคนมาแบบกินข้าวแล้วค่ะกับเขาเยอะๆเนี่ยเขาสีเขียวขึ้นนะคะ
อืม อืมๆ
บางคนเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าค่ะ
ครับ
เออการที่คุณมาจีจ๋าเนี่ยมันทำมันเหมือนเป็นการประกันคุณค่าให้เขาอะเพราะมีคนสนใจเขาอยู่
อะฮะ อา
ยิ่งไปกว่านั้นบางคนเป็นแค่ narcissistic
อืม
คือแค่หลงตัวเองอะบริหารเสน่ห์แต่ว่าถึงเวลาจะลงหลักปักฐานจะต้องไปจัดการอะไรก็คือไม่ทำ
อืม อืม อือฮึ
อืมหรืออีกข้อนึงอันนี้ก็โพสได้มากค่ะไม่โสด
อืม
แค่อยากจะแบบ
<chuckles>
เพื่อแผ่เสน่ห์ของเราให้หลายคนได้รับรู้เอออาจจะแค่อยากกดหัวใจในสตอรี่
อะฮะ
ไม่ได้มีอะไรเลยแค่เอออย่างนั้นก็มีอ่ะ
อะฮะ
ก็อย่าตกเป็นเหยื่อถ้าเป็นเวอร์ชันนั้นเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วเท่าที่ฟังเนี่ยถ้าพอออมได้
<chuckles>
research มาแล้วก็ได้ฟังด้วยพบว่า breadcrumbing อ่ะบางกว่าคนคุยอีก
อา
คือมันไม่ได้มีฐานอะไรที่ชัดเจนมันเป็นเรื่องเล่นๆซะมากกว่า
อา
ฝั่งเขาเป็นฝ่ายได้ประโยชน์
อะฮะ
ถ้ารู้ตัวถ้าเริ่มรู้สึกก็ถอยมา
อืม
เออเราพูดกันมาตลอดเลยว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องคุณค่าหนู
อืม
เขาเอาเราไปประกันคุณค่าให้ตัวเองแต่เขาไม่ได้ให้คุณค่าเราอะ
อา โอ้โฮ
เออยังไงก็เราแล้วคุณค่าเราจะมาจากใครมาจากตัวเอง
ครับ
คือต้องต้องคิดว่าแบบนี้เราจะไม่เป็นเครื่องมือให้เขาอีกต่อไปเพราะว่ามันไม่ได้มีเขาเรียกว่ามันไม่ได้มีแนวโน้มว่ากราฟจะขึ้น
อา
เขาทำอย่างที่เขาสะดวก
อะฮะ
แบบเนี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้มีประโยชน์ในฝ่ายเราเลยแล้วเราก็เสียเวลาฟรีๆ
ครับ
เรียกว่าถ้าฟังสี่ห้าข้อแรกแล้วบอกพบว่าโอ้เป็นอย่างนี้เกินสามก็
อืม
ก็เลิกไปตอบเขาเถอะค่ะว่ากินข้าวแล้วค่ะแล้วให้อีกวันเขามาถามว่าเราไปไหนต่อครับแต่สองวันอย่างเงี้ยไม่เกิดอยู่แล้วทักแบบเนี้ย
อือฮึ <chuckles> ครับ คือโดยปกติผู้ชายถ้ามันชอบจริง ๆ มันจะ มันจะพุ่งไง
ก็จะคีบพูดเนาะ
เออ
เว้นแต่เขาตอบไลน์แชทอะค่ะ
<chuckles>
เขาเลย forward
อา
หรือเปล่า อันนี้ก็เราก็ไม่รู้แต่ว่าอย่าไปตามขนมปังให้เขาเดิน
อะฮะ
อย่าไปตามขนมปังที่เขาทิ้งไว้
อา
เพราะสุดท้ายแล้วปลายทางมันอาจจะไม่ใช่บ้านขนมก็ได้
ครับ
หรือจริงในบ้านขนมมันก็มี
แม่มด
แม่มดกินเด็กอยู่นะ
<chuckles>
เออ ต้องมีสติกันนิดนึงแล้วก็ออมพูดมาตลอดว่าเรื่องความรักต้องให้เขาเดินมาหาเราบ้าง
อา อืม
มันต้องเป็นการพบกันครึ่งทางเนาะไม่ไม่ใช่แบบเราเดินไปหาเขาจนหมดแรงคนเดียวเดินไปแล้วก็ไม่หมดแรงหรอกแต่เคว้งเคว้ง
อืม
ไม่มีใครมารับ
อืม
นะก็ขอให้ทุกคนเจอขนมปังของตัวเองที่เป็นชิ้นๆนะคะไม่ต้องไปขอเศษจากใคร
ครับ
ค่ะกลับมาพบกันใหม่ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
สวัสดีครับ